จงคบค้ากับความรวย เงินก็เหมือนคนก็เหมือนเพื่อน เราคบคนเราคบเพื่อน ถ้าเราคบเขาดีๆ เขาก็ชอบที่จะอยู่ด้วย บ่อยครั้งนะคะ คนที่ไม่มีเงินอยู่ในมือเขาจะขวนขวายทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมา แต่พอมีเงินอยู่ในมือเขาก็จะหาทางใช้มันให้หมด สาเหตุเป็นเพราะว่าเราคบกับเงินไม่ถูกวิธีค่ะ และก็มีความคิดที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับความรวย แนวคิดจากหนังสือจงคบค้ากับความรวยนะคะ ผู้เขียนเขาจะเขียนสื่อเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ถ้าคุณอยากรวยเร็วๆ คุณจะไม่มีวันรวยได้ ในหนังสือหมายถึงคนที่โลภและความอยากรวยเร็วๆนะคะ จะไม่สามารถมีสติตัดสินใจถูกผิดได้เพราะความโลภครอบงำ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเห็นคนลงทุนทำอะไรแล้วรวย เขาก็ทำได้โดยไม่ศึกษาอย่างละเอียดและล้มเหลว จะไม่เข้าใจและจะโทษสิ่งต่างๆรอบตัว การที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ความผิดพลาด และลดความโลภลง ค่อยๆรวยด้วยความรู้และเข้าใจคุณค่าของเงินคืออิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง โชคชะตาของคุณจะขึ้นอยู่กับคำที่คุณใช้กับคนอื่น ลองสังเกตตัวเองดูสิคะว่า เราใช้กิริยาใช้น้ำเสียงแบบไหน เราใช้คำสุภาพหรือเปล่า กับบุคคลที่คุณกล่าวถึง อย่างเช่น เมื่อไรก็ตามที่เราสามารถเพิ่มระดับความสุภาพต่อบุคคลที่3 หมายถึงทำให้คุณได้เปลี่ยนทัศนคติของคุณแล้วก็ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้น คุณจะมองโลกในแง่ดี คำที่ฟังดูแล้วแล้งน้ำใจไม่สามารถเปลี่ยนใจจากอีกฝ่ายได้ ถ้าเราเคารพเขา เขาก็จะเคารพเรา เฝ้าสงสัยต่ออิทธิพลของผู้อื่นเสมอ หมายถึงหากเราได้ฟังหรือได้ยินอะไรมาก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะในด้านใดให้นำมาวิเคราะห์กลั่นกรอง เรียนรู้และผ่านประสบการณ์ด้วยตัวเอง การอ่านหนังสือทำให้คุณรวยขึ้น อาจจะมีความคิดขัดแย้งนะ อ่านหนังสือแล้วทำให้รวยขึ้นจริงหรอ อย่าเพิ่งดราม่านะคะ อันนี้ผู้เขียนเขาต้องการสื่อนะคะว่าการอ่านหนังสือนะคะ สามารถที่จะทำให้รวยขึ้นได้ เมื่อคุณได้อ่านแล้วก็ไปทดลองทำนะคะ แต่ขณะเดียวกันคุณอ่านจนสมองบวมคุณก็ไม่ได้ลงมือทำ คุณก็ไม่สามารถที่จะรวยขึ้นได้ ความจนนั้นโหดร้าย ผู้คนมักจะบอกว่าต้องการอิสรภาพทางการเงิน เพราะอิสรภาพช่วยรักษาคุณค่าความเคารพตัวเองไว้ แต่ในความเป็นจริงการรักษาคุณค่าและเคารพตัวเองมันไม่ต้องใช้เงินมากมาย ถึงแม้ว่าเราจะพอใจกับการเป็นอยู่ที่เรียบง่ายและพอเพียง แต่สมาชิกในครอบครัวอาจจะคิดเห็นแตกต่างความจนอาจทำลายรากฐานของครอบครัวได้นะคะ เมื่อความจนมาเยือน ความโลภก็จะเพิ่มเป็นทวีคูณ คุณมีสิทธิ์ที่จะล้มเหลว ไม่มีใครค่ะที่จะทำอะไรสำเร็จไปเสียทุกอย่าง เพราะในชีวิตมนุษย์จะต้องเจอความสำเร็จและความล้มเหลวในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตแน่นอน คนเราควรจะมีความสามารถทางการเงินให้ครบทั้ง4อย่าง จึงจะเป็นคนรวยนั่นก็คือ หาเงินเป็น เก็บเงินเป็น รักษาเงินเป็น และก็ใช้เงินเป็นนะคะ หากคุณเป็นคนที่ใช้เงินแบบเดือนชนเดือน บริหารเงินไม่เป็น ไม่มีเงินเก็บ หรืออยากจะลงทุนอะไรสักอย่างแต่ไม่รู้ไม่มีช่องทาง หนังสือเล่มนี้คือคำตอบค่ะ ผู้เขียนเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน และก็ต้องดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงตัวเองไปวันๆ ก่อนที่จะไต่เต้าจนกลายเป็นนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จมหาศาล ในระหว่างทางเขาได้เรียนรู้คุณสมบัติของเงินอย่างละเอียด และเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าการเงินมีความหมายอย่างไร เงินขับเคลื่อนไปอย่างไร ทำไมเงินจึงหายไป เงินไหลไปอยู่ไหน เขาอธิบายได้อย่างละเอียดเลยทีเดียวค่ะ อยากเป็นคนรวยก็จงคบค้ากับความรวยนะคะ ทำดีกับเขาเยอะๆนะคะ คบค้าเขาอย่างถูกวิธี เขาจะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆมาให้คุณไม่มีวันจบสิ้นค่ะ